ครั้งแรกในเมืองไทยกับการลงทุนแนวใหม่ กูรูพอร์ต ให้คุณลงทุนในพอร์ตจากเรากูรูชื่อดัง อ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิโนมีนา ดอท คอม สแลช กูรูพอร์ต กูรูพอร์ต ลงทุนชั้นครูกับกูรูชั้นนำ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลสำคัญของกองทุนโดยเฉพาะนโยบายกองทุน ความเสี่ยง และผลการดำเนินงานของกองทุน โดยสามารถขอข้อมูลจากผู้แนะนำก่อนตัดสินใจลงทุน Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential. ต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับเข้าสู่ Podcast Financial Life นะครับ วันนี้เพชรรัตน์โพไทยนะครับ
แบงค์ Mister Messenger ครับ
เราสองคนอยู่กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อหนึ่งครับพี่แบงค์ชื่อว่าความสุขมันอยู่ที่ไหนถ้าไม่ใช่ที่เงิน
อ่า
เออหลายๆคนก็มักจะผูกความสุขหรือความรู้สึกดีๆเนี่ยมักจะต้องอยู่ที่เงินเสมอเป็นตัวตั้ง
ใช่ ครับ
ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นความเข้าใจที่พอพี่แบงค์ดำเนินชีวิตไปที่เติบโตตั้งแต่ day one ที่มุดทำงานเนี่ยเรามีเงินเดือนอันนี้ถึงจะเรียกว่าเรามีความสามารถในการหาเงินได้จริงๆแล้วกันเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ ฮะ ครับครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม
คือตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงเพราะเราก็ต้องขอเงินพ่อแม่ถูกไหม
อืม อ่ามีจำกัด
อ่าเอามาใช้
ครับ
พอเราอ่ะก็จะอยากที่จะหางานทำได้เอง เพราะว่าเราไม่ต้องเกรงใจพ่อแม่เราแล้ว
อืม อ่า
เงินที่เราหามาได้เราจะได้ไปซื้ออะไรอย่างที่เราต้องการจะซื้อใช่ไหมครับ
ครับ อืม
แต่พอเราได้เงินเดือนมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็พบว่าความต้องการของเรามันเยอะขึ้น
อืม
มันเยอะจนกระทั่งไอ้เงินที่เรามีมันไม่พอ
ครับ
วิธีเราก็เลยก็ต้องไปหางานเพิ่มขึ้น
อืมหารายได้เสริมอ่าฮะ
หรือย้ายงานอ่ะหรือว่าย้ายงานก็แล้วแต่
ครับ
คราวนี้มันมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าสิ่งที่เราเจอก็คือเรายังคงมีคนที่มีอำนาจเหนือเราอยู่
อืม
ตอนเด็กคนที่มีอำนาจเหนือเราเรื่องเงินคือพ่อแม่
ครับ อ่า
พอเราเป็นมนุษย์เงินเดือนคนที่มีอำนาจเหนือเราเรื่องเงินเดือนคือ
หัวหน้าเรา
หัวหน้าเรา
อ่ารู้จักของบริษัท
อ่ะงั้นเราโตมาเป็นหัวหน้า
ครับเออเป็นหัวหน้าคนละ
พอเป็นหัวหน้า อ่ะพอเป็นหัวหน้าคน
อืม
คนที่มีอำนาจมากกว่าเราก็คือหัวหน้าของเราอีกทีหนึ่ง
อ่า
คราวนี้ก็แสดงว่าคนก็จะเริ่มฝันแล้วแสดงว่าอาชีพที่มันน่าจะอิสระที่สุดก็คือต้องไปขึ้นไปเป็น
ครับ
ซี อี โอบริษัท
เออเป็นเจ้าของเองเลย
อ่ะไปเป็น ซี อี โอ ก่อนอย่าเพิ่งเป็นเจ้าของเป็นซี
อ่าเอาเอาเป็นซีอี
อีโอก่อนเป็น
โอก่อน
ซี อี โอ เป็นอิสระจริงไหมเพชร
โอ้โหจากการที่ทำรายการเนอะกับพวกอ่า ซี อี โอ ของบริษัทมหาชนต่างๆเนี่ยอืมทำงานหนักมาก
อืม ใช่ก็คือมีเป็นทาสของเวลา
ครับ
แล้วปฏิอะไรเรียกว่าอะไรนะปฏิทินนัดหมายปฏิตารางนัดหมายเวลาของตัวเองไม่ใช่ของตัวเองคนอื่นมาบุ๊กให้อย่างทุกวันเนี้ยผมเป็นอย่างนั้น
อ่า <laughs> ทุกคนจะแย่งตัว
และอีกอย่าง อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในเอกบริษัทเอกชนอย่างที่เพชรบอกอะ
ครับ
เจ้านายของ ซี อี โอ คือใคร
ผู้ถือหุ้น
คือบอร์ดบริหารบอร์ดบริหารก่อน
อ๋อ อ๋อ บริหาร
อ่ะบอร์ดแสดงว่าเป็นบอร์ดเนี่ยใหญ่สุดใช่ไหมไม่ใช่บอร์ดทำหน้าที่ตามมติของ
อืม ผู้ถือหุ้น
ผู้ถือหุ้น
อืม
อ่ะเป็นงั้นแสดงว่าสิ่งที่ควรจะเป็นมากที่สุดคือเป็นผู้ถือหุ้นใช่ไหม
เออ
ใช่การเป็นนักลงทุนนั่นแหละมันคือการคาดลองลองมองดีๆนะถ้าเราถอยออกมาแล้วเราเป็น
อ๋อ นี่มัน top of chain เลยนะ
ใช่เราไปอยู่ในฐานะของผู้ถือหุ้น
ครับ
และเนี่ยเราใช้บอร์ดบริหารใช้ ซี อี โอ ใช้หัวหน้างานใช้มนุษย์เงินเดือนทุกคนทำงานเหลือเท่าไหร่กำไรปันผลกลับมาให้เรานั่นแหละมันถึงจะเป็นเขาเรียกว่าอยู่บน
อืม อืม
top ของอิสระจากการลงทุนหรือว่าจากการเรื่องการเงินจริงๆจะเห็นว่ากว่าจะหลุดออกมาได้เนี่ยมันใช้เวลานะ
อืม โอ้ ถูก
คำถามคือพอหลุดออกมาเป็นนักนักลงทุนได้มีเงินออกมาถามว่ามีความสุขจริงไหม
อืม อืม ก็ไม่แน่เสมอไป
ใช่เพราะว่าพอเราเป็นนักลงทุนแล้วมันก็สุขสุขดิบดิบงบดีงบดีแล้วก็สุข
<laughs> อ่าฮะ ครับ
งบไม่ดีมีปัญหาเราก็ทุกข์
อืม
มันกลายเป็นว่าพอเราเป็นนักลงทุนเราได้เงินปันผลออกมาแต่กลายเป็นว่าความสุขของเราในฐานะของการเป็นนักลงทุนนะ
ครับ อืม
เราเอาความสุขของเราไปผูกไว้กับการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในตลาดอีก
เออ แต่วันนี้หุ้นขึ้นโหจิตใจพองโตเลย วันไหน
สรุปสรุปคืออิสระไม่ได้มีอยู่จริงนะเพชร
เออ
ลองดูดีๆดิโลกเราทุกวันนี้ที่เราบอกว่าเราอยากจะหาอิสรภาพทางการเงินอยากจะเป็นคนที่มีอิสรภาพ
ครับ อืม
อยากมีประชาธิปไตยเต็มรูปแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคืออยากมีสิทธิเสรีภาพถามว่าจริงๆแล้วเรามีสิทธิเสรีภาพไหม
<laughs> อ่าอ่า ครับ จริงๆไม่นะ ถ้าถ้าถ้าตราบใดผมคิดว่าถ้าเรายังมีเงื่อนไขในการที่เราฝากไว้กับเงิน
อืม
เมื่อนั้นอาจจะยังไม่มีอิสรภาพที่แท้จริง
เออ
มันก็ยังติดอะไรบางอย่างที่เหนือกว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่แบงค์เล่าให้ฟัง
ใช่ ใช่ถ้ามันพอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็มีอยู่สองวิธีในการแก้ปัญหา
ครับ
อย่างแรกเลยคือไปเข้าใจมันจริงๆว่าแล้วความสุขมันคืออะไรอย่างที่สองคือไม่ต้องเข้าใจก็ได้ปล่อยวางมันซะ
อืม อืม อ่า
เลือกได้สองทาง
ฮะ
ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้คิดถึงประเด็นที่เราคุยกันเมื่อกี้หรอกเท่าไหร่
อืม
แต่พอมันลองคิดลองคิดลึกๆแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
โอ้ไอ้สังสารวัฏนี่มันน่ากลัวนะ
ครับ
มันผูกติดยึดเหนี่ยว
อืม
เหมือนดินเหนียวที่คอยเกาะพอกเท้าเราให้เดินไปไหนแล้วอุ้ยอ้ายไม่มีอิสระอย่างแท้จริง
อืม อืม
แล้วก็ให้ยาหวานเราทีหนึ่งก็คือว่าฝนโปรยลงมาทีหนึ่ง
ครับ อ่า เหมือนจะเดินเข้า
ชะล้างโคลนที่เท้าเดินคล่องแป๊บหนึ่งฝนหยุดปุ๊บเหนียวใหม่อีกแล้ว
เออ
ชีวิตคนมันเป็นแบบนั้นแต่คือมันก็มีอยู่สองอย่างก็คือแล้วทำยังไงถึงจะชะล้างได้ตลอด
ครับ
ก็คือไอ้ดินเหนียวที่ผมว่าเนี่ยมันคือตัวเงินนั่นแหละคือชีวิตเราอะเราตั้งเป้าหมายที่เงินเยอะซึ่งในหลาย
อืม
อี พี ก่อนหน้านี้ผมก็พูดถึงเรื่องนี้มาเยอะว่า
ครับ เออ
เราต้องพยายามหลุดออกจากกรอบนี้ให้ได้กรอบของคำว่าเงินเป็นที่ตั้ง
ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันคือถ้าลองไปดูดีๆแล้วความสุขที่เราหามาทุกวันเนี้ยมันก็เกิดจากเงินทั้งนั้นน่ะ
ใช่
ใช่ไหม
มันก็ต้องมีเงินเป็นตัวตัวแปรสำคัญแหละ
เออแล้วเจออย่างนี้มันสับสนน่ะเป็นเพชรเพชรทำยังไงก็รู้แหละว่าเงินมัน
เออ
มันนำซึ่งมาสุขสุขดิบดิบ
เออ
<laughs> แต่อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยมันเงินมันก็ดีนะมันซื้อความสุขเราได้อย่างหนึ่ง
ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าถ้ามันไม่มีมันก็จะไม่เอาความสุขล้วนๆเหรอจะนั่งเป็นแค่อะไรเข้าถ้ำไปนั่ง วิปัสสนาสมมติสมมติหรือว่าไปเป็นฤาษีนั่นจะไม่มันก็ไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงหรือเปล่า
อือฮึ อืม
มันก็อาจจะหลุดไปหน่อย
อือฮึ
เพราะสุดท้ายแล้วผมว่า เออเงินมันก็จำเป็นแหละแต่เรามันน่าจะมีวิธีบางอย่างที่ เราให้ความสำคัญกับมันพอดีพอดีโดยที่เราอาจจะไม่ได้ไปผูกกับมันมากนะแต่พูดมันอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายนะทำจริงอาจจะยาก
อืม ครับ อือฮึผมผมยกตัวอย่างแล้วกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ผมเพิ่งไปทานข้าวกับ ท่านผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียน
อืม
ที่หนึ่งมา
ครับ
แกเพิ่งลาออกจากที่ทำงานเมื่อเมื่อสิ้นเดือนกุมภาที่ผ่านมา
อืม ครับ
แกก่อนหน้านี้ก็คือมีรถประจำตำแหน่ง
อืม
มีคนขับรถมีเลขาอยู่หน้าห้อง
อืม
มีลูกทีม
ครับ
สิบยี่สิบคนคอยดูแลมีบริวาร
มีบริวารนะ อืม
แกก็บอกว่าที่ลาออกเนี่ยคือเตรียมเกษียณนะไม่ทำงานอีกแล้วคือเตรียมเกษียณคือเตรียมอ่า
อืม
early retire ก่อนอายุหกสิบด้วย
ครับ
แกก็บอกว่าสิ่งที่แกทำมาตลอดเนี่ย คือเอาละจะวางมือ
อืม
อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือแกคิดว่าแต่วางมือไปก็กลัวเหมือนกัน
อืม
กลัวว่าตัวเองออกมาแล้วจะทำงานอะไรวะ
อืม
หรือจะทำอะไรให้ชีวิตตัวเองยังมีความสุขอยู่เหมือนเดิม
ครับ
คือพี่พี่เขาพูดเองว่าเหตุการณ์นี้เขาเรียกว่าเหตุการณ์กลัวผี กลัวผีหลอก
<chuckles> เออ
ก็คือออกมาแล้วมันไม่มีอะไรทำไงเหงาก็เหงาแล้วแบบเฮ้ยเออแล้วแบบค่าทาสบริวารอะไรที่เคยมี
มัน เว้งเว้งวงวง ครับเออ
สิ่งอะไรที่แบบว่ามาตรฐานการครองชีพของตัวเองจะลดลงไหม
ครับ
แกก็เลยบอกว่าไปหางานก็คือแบบตอนแรกนะอยากจะออกจากงานเพราะว่าอยากจะมีอิสระ
แต่ ครับ
แต่พอจะมีอิสระจริงๆกลัวไม่มีอะไรทำสุดท้ายก็เลยเฮ้ยไปนั่งเป็นที่บริษัททำนู้นทำนี้อะไรอย่างเงี้ยทำเล็กๆน้อยๆ
อืม ที่ปรึกษาหน่อยๆนึง
ปรากฏว่าแกเอาไอ้ Google Calendar ตารางงานแกไม่ดูเขาบอกแกบอกว่าตารางงานตอนเนี้ย
ครับ อืม
แกมากกว่าตอนที่แกทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอีก
โห กลับกลายเป็นกับ
แต่คำแต่คำถามที่มันสำคัญกว่าคือ
อ่า
ไอ้ตารางงานแบบเนี้ยที่แกกำลังทำอยู่มันต้องวัดกับตัวเองว่าเรามีความสุข ที่จะทำหรือเปล่า
อืมถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
อ่าถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
อาจจะเยอะอาจจะแน่นจริงแต่มันอาจจะมีความสุข
ใช่เพราะว่ามันนั้นแปลว่าอะไรมันแปลว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยหรือว่าความสุขที่ได้จากตัวเงินนะผมคิดว่ามันเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่ง
มากกว่า ครับ
แต่สิ่งที่มันหล่อเลี้ยงเราให้เรายังดำเนินชีวิตเรายังตื่นเช้ามาและยังทำงานได้เรื่อยๆ
อืม
คือคุณค่าของงานที่เราทำเพชรอันนี้สำคัญคือ
อืม
เราทำแล้วมันได้เงินก็ส่วนหนึ่งมันตอบโจทย์ในการเลี้ยงชีพ
อ่า
แต่ตอบโจทย์ในการขับเคลื่อนชีวิตอยากให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นอยากพัฒนาขึ้นผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินแล้ว
ครับ อืม อืม
มันเป็นเรื่องอื่น
จริงๆ เพราะว่าผมเคยอ่าน research เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเงินเดือนต่อรายเดือนเราเนี่ยพอมันเรียกว่าสมการความสุข
อืม
มันมักจะไปด้วยกันเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเท่านั้นแหละสมมุติ let's say ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้เป็นของดอลลาร์นะครับถ้าไปไทยก็อาจจะสักแสนนิดๆหรือแสนหนึ่งเนี่ยแหละพอมากกว่านั้นเนี่ยความสุขมันไม่ได้ขึ้นตามละ
อืม อ่า
มันคือมันเลยผ่านไปแล้ว
มาก็คือ utility มันต่ำลง มันไม่งั้นมันก็คงใครนะมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็คงไม่ลดเงินเดือนตัวเอง
อืม
เราเห็น ซี อี โอ บริษัทหลายๆคนนะคือ
ครับ
ยอมลดเงินเดือน pay cut ของตัวเองเพราะเขาคิดว่าเขากำลังจะสร้างหรือกำลังจะทำให้สิ่งแบบว่ายิ่งใหญ่
อืม อืม
ให้กับองค์กรหรือว่าเกิดให้เกิดนวัตกรรมของโลกอะไรใหม่ๆขึ้นมา ฝันพวกนี้มันเป็นฝันที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้เขาตื่นเช้าขึ้นมา
อืม
แล้วผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่คิดเหมือนเขาหรือมีความเชื่อคล้ายๆเขามันเป็นศูนย์รวมอะ
ครับ อืม
ให้เข้ามาแบบว่าให้เข้ามาอยู่ด้วย
เป็นแรงดึงดูดที่ดี
อ่าใช่ ผมคิดว่าเราต้องหาแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตมากกว่าแค่ตั้งเป้าไว้ว่า ฉันอยากได้เงินเดือน สามแสน ชีวิตนี้แล้วฉันจะมีความสุขโอ้ตั้งอย่างนี้เหนื่อยแน่ๆเหนื่อยแน่ๆเหนื่อยสองอย่างนะ
เออจะพอแล้วโอ้
เหนื่อยตอนไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ครับ
สามแสน มันไกลเหนื่อยอย่างที่สองคือไอ้ตอนถึงแล้วอะถ้าตั้งไว้แค่นี้นะ
ฮะ มันก็จบแล้วที
พอถึงแล้วมันเหมือนกับมันไปอยู่อยู่บนยอดเขาแล้วอะ
เออ
แล้วทำอะไรต่อ
เออ
ผมเจอหลายๆคนอ่าผมเจอหลายๆคนก็คือพออยู่ตรงจุดนี้ปุ๊บแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร
งงเลยทีนี้ อืม
อยู่ตรงจุดนี้แล้วก็เคว้งคว้าง
อืม
ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันแปลว่าเราต้องกลับมาหาครับสิ่งที่เรารักที่จะทำ
ค่ะ อืม
เพชรจนถึงตอนนี้แล้วมีมีอะไรบ้าง
ที่เป็น passion
อ่าที่เป็น
ที่
passion จริงๆเลย
ที่อยากทำ จริงๆตอนแรกที่เข้ามาในอันนี้ก่อนวงการที่เป็นสื่อทำเป็นรายการเกี่ยวกับการเงินเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจตรงนี้มาก่อน
อ่าอ่า อืม
แค่แค่คนหนึ่งที่เอออยากอยากรวยอยากมีเงินลงทุนเยอะๆอยากอยากศึกษา
เราคิดว่าต้องเอาตัวเองเข้ามาอยู่ใกล้ๆอ่า
ใช่คิดแค่นั้นเลยแต่พอทำไปทำมามันกลับเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย งานที่เราทำตอนแรกก็เดานิดหนึ่งว่าเราทำได้ดีไหมแล้วสิ่งที่เราทำไปมันมีคนคนเขาเห็นเปล่า มันมีคุณค่าหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
แต่พอทำไปทำมารู้สึกพอได้ feedback จากคนที่เราทำงานหรือจากคนที่แฟนๆรายการแล้วกัน
อ่าอ่า
ที่เราได้ฟังเขารู้สึกว่าเฮ้ยงานตรงนี้เราเราสร้างคุณค่าได้อย่างบางอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งซึ่งเป็นที่แบงค์วันก่อนผมผมฝัน
อืม เอาเก็บไปฝันเลยเหรอ
แกไปฝันฝันไปฝันว่าเฮ้ยชีวิตเราต้องการอะไรวะ
อ่าฮะ
ชีวิตเราแบบอยากได้อะไรผมฝันว่าอยากมีสักวันที่เดินไปข้างนอกเนี่ย เรารู้สึกว่ามีคุณพ่อคุณแม่จูงเด็กมาสักคนหนึ่ง แล้วก็แล้วก็แบบแนะนำลูกเขาว่านี่พี่เพชรคนนี้ครับ just
ที่ทำให้แม่ออมเงินได้ที่ทำให้แม่ลงทุนเป็น
เออ ใช่เป็นเอาไปเขาเป็นตัวอย่างให้ลูกเท่านั้นแล้วนี่คือความฝันของผมเฮ้ยเฮ้ยกูอยากเป็นแบบนั้นว่ะ
จริงๆมันแค่นั้นจริงๆนะเพชร
เออ
จริงๆมันแค่นั้นจริงๆตรงที่ว่าผมเชื่อว่าอย่างนักร้องอย่างแบ็คพิงค์อ่ะ
ค่ะ
ลิซ่ามาไทย
เออ
แรงขับเคลื่อนที่จะทำให้ทำให้เขา มีเพลง Kill This Love ซึ่ง
<laughs> ลายลัก
<laughs> ร้องกันถล่มทลาย
อ่าลายลัก
มันก็คือตอนที่เขาเห็นสีหน้าของแฟนที่กรี๊ดแล้วให้กำลังใจเขาอยู่ข้างหลัง บี เอ็นเค
อืม
โฟร์ตี้เอท อย่างเงี้ยทำงานมาหนักแทบตายมีแฟนมาบัดจับมือ
ครับ อ่า
มันเหมือนจริงๆอ่ะผมทำ FINNOMENA มา เป็นอย่างที่เพชรบอกเลยคือ
อืม
ไอตอนทำแล้วได้ตังค์อะมันมีความสุขแต่ที่มันเติมเต็มจิตใจที่มันไม่ใช่ความสุขอะคำใช้ผมใช้คำนี้เลยที่มันเติมเต็มสิ่งที่เราทำอะ
ครับ อา
คือวันที่แบบมี inbox เข้ามา
ครับ
หรือวันที่แบบไปเดินเซ็นทรัลพระรามสามแล้วมีแบบว่าคุณลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าเนี่ยผมลงทุนกองนี้เพราะคุณนะ
อืม อา อา
ตอนนี้กำไรอยู่เท่านู้นเท่านี้
อา
เฮ้ยทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบเรื่องพวกนี้มันแสดงว่าอย่างน้อยๆเราเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์หนึ่งที่ทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเขามีมาตรฐานชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ อืม ใช่
ผมคิดว่าเราต้องหามุมอย่างเงี้ยให้กับงานของเรา
อืม
นะครับก็มันมีอยู่อันหนึ่งเพชร
ครับ
มันมีคำ quote อยู่ของคนที่ดังมากๆสองคนคนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งคนอเมริกานะครับสตีฟ
อืม อา ครับ
จ็อบส์
อืม
อ่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาเคยบอกว่าจงอย่าหยุดหา
อือฮึ
ให้หาต่อไปเรื่อยๆเมื่อคุณเจอสิ่งที่ตัวเองรักที่จะทำแล้วคุณจะรู้มันได้ด้วยใจของคุณเอง
อืม
คือสตีฟ จ็อบส์บอกว่าให้หาให้หาสิ่งที่รักหาให้เจอ
อืม
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็น passion คือ
ครับ
อยากจะมีชีวิตเพื่อมี meaningful เพื่อมีความหมายที่ดีขึ้นบางอย่าง
อืม ครับ
อันนี้อ่ะใครแบบว่ายังหาไม่เจอนะใช้ quote สตีฟ
อืม
จ็อบส์ไปนะครับมีอีกท่านหนึ่งท่านววชิระเมธี
อา
นะครับท่านววชิระเมธีก็พูดอีกคนหนึ่งไว้ว่าเราเลือกทำในสิ่งที่เรารักไม่ได้แต่เราเลือกได้ว่าเราจะรักในสิ่งที่จะทำ
อือฮึ อืม เพราะบางทีโชคชะตาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะผลักเราไปอยู่ตรงจุดไหน งานส่วนไหนทำอะไรบ้าง
ใช่ ประเด็นคือสองคนเนี้ยพูดแย้งกันนะคนหนึ่งบอกให้หาสิ่งที่รักไปเรื่อยๆ
อา
อีกคนหนึ่งบอกว่ามันหาอาจจะไม่เจอ
อืม
ให้รักในสิ่งที่ทำนะวันนี้
ครับ
ถามว่าสองคนนี้พูดขัดกันไหมครับ
ก็ดูเหมือนจะขัด <chuckles>
มันเหมือนจะขัดกันในในมุมหนึ่งคือคำว่าหาในสิ่งที่รักอย่างที่สตีฟ
ครับ
จ็อบส์บอกมันไม่ใช่พยายามหาที่อยู่หน้าอนาคต
อืม
โดยไม่ได้เสพความสุขระหว่างทางเลย
ครับ
สิ่งที่ท่านวอกำลังจะบอกคือรักอ่ะหมายว่าการจะหาสิ่งที่รักอ่ะบางทีมันเราอาจจะมองจากมุมเล็กๆรอบทางจากที่เราทำจากสิ่งที่เพชรอย่างเงี้ยเพชรเอาไปฝันหรือผมมีคนเดินมาแล้วก็เข้ามาคุยพวกเนี้ย
อะฮะ ครับ อา ฮะ
มันคือเหมือนคล้ายๆมันเป็นจะว่าเป็นดอกไม้ริมทางแต่มันเป็นดอกไม้ที่มีคุณค่าระดับหนึ่งที่มันเยียวยาใจให้เราเดินทางได้ต่อ
อืม มันเหมือนทำให้เราเดินออกไปอย่างมั่นใจว่า เฮ้ย เรามาถูกทางแล้ว แล้วก็มีกำลังให้เรา
อ่า ใช่ใช่เพราะนั้นในมุมของผมคือหาไม่เจอก็รักในสิ่งที่ทำแต่ยังค้นหาต่อไป
ไปต่อ อืม อืม
ตรงเนี้ยผมคิดว่าแล้วผมก็เจออย่างนักลงทุนหลายๆคนที่ลงทุนกันใน FINNOMENA เนี่ย
ครับ
พอร์ตแบบว่าสิบ ยี่สิบล้านสามสิบล้านเพราะจริงๆแล้วผมต้อง segment ลูกค้ากลุ่มเนี้ยเขาเรียกว่า segment private banking
อ๋อ
ซึ่งเป็น segment ที่ผมในฐานะที่เป็น Head Investment Advisor ของที่ FINNOMENA เนี่ย
ครับ
ยังไงก็ต้องออกไปเจอลูกค้าอย่างน้อยๆสามเดือนหรือหกเดือนออกไปเจอครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
พอมันไปเจอเนี่ยตลอดเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมาพอเจอเรื่อยๆก็สนิทกันมากขึ้น
ครับ
พอสนิทกันมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในจุดร่วมของคนที่มีเงินขนาดนี้นะ
อืม
คือ เขาไม่ได้ทำเพื่อเงินแล้วเขาทำเพราะว่าเขามีความสุข
อืม ครับ
เขาทำเพราะว่าเขาคิดว่ามันทำได้ดีเขาเลยทำมันจะกำไรแบบว่าสิ่งที่ทำจะกำไรเยอะกำไรน้อยเขาก็มองว่ามันอยู่ที่สภาพเศรษฐกิจมันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างกำไรจากการลงทุนมันจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างแต่สิ่งที่เขาอยากคือเขาลงทุนกับ
อืม อืม ครับ
FINNOMENA แล้วสบายใจ
อืม
ลงทุนกับ FINNOMENA แล้วรู้สึกว่ามันมีเป้าในเป้าไกลๆที่คล้ายๆกับเขา
ครับ
แล้วมันทำให้เขาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข
อืม
ไอ้คำว่าปกติสุขเนี่ยเพชรมันเรียบง่ายแต่เซนมากเลยนะคือ
อ่า
ความสุขอะเวลาเราพูดถึงความสุขเราจะคิดถึงว่าดีใจหวือหวาได้ไปเที่ยวรอบโลก
ตื่นเต้นอะไรแบบนั้น
ได้ไปดูคอนเสิร์ตเอ็ดชีรานถึง
<laughs>
ถึงสนามเวมบลีย์อะไรอย่างเงี้ยเราจะหรือว่าได้แบบ
อ่า
ไปดูอะไรนะธารน้ำแข็งที่ไอซ์แลนด์ไปดูแสงออโรราที่อะไรอย่างนั้นอ่ะคือเราไปคิดอย่างนั้น
อืม อ่าหรือแสงเหนือ อ่า ครับ
แต่ความปกติสุขเนี่ยลองคิดดีๆนะใครที่แบบว่าลองคิดตามผมนะใครที่แบบผ่านเรื่อง
อืม
แฟนทิ้ง
อืม
เกิดอุบัติเหตุ
สิ่งที่ไม่คาดฝัน
ครอบครัวมีปัญหา
อืม
ต้องลาออกจากงานลองย้อนกลับมาไอตอนที่ยังไม่ได้มี moment นั้นนะตอนที่เราใช้ชีวิตตื่นเช้ามาไปทำงานตื่นเช้ามาไปทำงานเป็นปกติอย่างเงี้ยผมคิดว่าไอเนี่ยแม่ง
อืม ครับ
miracle นะสำหรับผมคือ
อืมไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกๆวันเนี่ยแหละ
แค่ แค่ความเป็นอ่าแค่ความเป็นปกติเนี่ยผมคิดว่ามันดีมันดีมากๆแล้ว ผมหยุดสงกรานต์เมื่อกี้ก่อนเราเข้า รายการกันพอดแคสต์กันผมหยุดสงกรานต์สี่วัน
ครับ อืม
ผมตั้งเป้าว่าผมจะใช้ชีวิตแบบลดโซเชียลให้มากขึ้น
อืม
นะก็ ตอนนี้ที่บ้านก็เริ่มปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกต้นไม้
อ่า
รถเนี่ยผมบอกคนขับรถบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องล้าง
ครับ
เดี๋ยวผมขอล้างแล้วเดี๋ยวผมเอาลูกมาล้างด้วย
อ่ามีกิจกรรมร่วมกันด้วย
อ่าแล้วอ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเครื่องซักผ้ามันแบบบางทีก็เออใช้มันซักก็ก็ดีระดับหนึ่งแต่แบบว่าเพื่อให้ตัวเองมี
ครับ
activity ก็เอากะละมังมาแล้วมาซักเองแล้วก็เอาลูกมานั่งซักด้วยอย่างเงี้ยคือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันผมคิดว่า
อืม อืม ครับ อืม
เฮ้ยสี่วันที่ผ่านมาผมแม่ง happy ขึ้นพอแบบว่าตัวเองได้ออก activity อะไรพวกนี้ผมคิดว่าเราควรหาอะไรแบบเนี้ยทำกันสนุกดี
อืม จริงครับเพราะบางอย่างแล้วกิจกรรมเรียบๆง่ายๆบางอย่างที่อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่าถ้าเราใช้คำว่า slow life ในจุดเนี่ยมันจะดี <laughs> บางอย่างไม่ใช่ slow life ในการทำงาน slow life ในการที่เรามาเสพในสิ่งที่มันเป็นปกติแล้วเฮ้ยแต่มันมองมันอีกมุมหนึ่งมองมันอีกมุมที่มันลึกขึ้นว่า
อ่าฮะ
เฮ้ยการที่เราปลูกต้นไม้สักอย่างการที่เราอารมณ์เย็นๆเห็นมันโต
ล่ะ อีกอย่างหนึ่งคือพอเราถอยออกมาจากระบบอะ
ครับ
พอเราถอยออกมาจากระบบอะไรบางอย่างเราจะมองเห็นภาพข้างในมันชัดขึ้น อย่างเมื่อวันเมื่อวันอาทิตย์ซึ่งผมกำลังจะเขียนเป็นบทความบทความหนึ่งนะ
อืม อ่า
เดี๋ยวให้กองบรรณาธิการก็คือเป็นบทความเรื่องผมเห็นอะไรจากการไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งครั้งครั้งนั้นจริงๆมันเห็นมาตลอด
ครับ อืม ครับ
แต่พอตัวเองถอยออกมาอยู่ข้างนอกเยอะๆแล้วพอกลับเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งสิ่งที่เจอคือซูเปอร์มาร์เก็ตอะ มันพยายามล้วงเงินในกระเป๋าของเราออกมาให้ได้มากที่สุดก็คือเหมือนวิธีการจัดวางชั้นทำนู่นทำนี่
อ่าเขา plan ไปแล้ว
อย่าง อย่างเช่นเบเกอรี่หอมๆอ่ะเอาไว้ข้างหน้าเพื่อดึงเอาไว้ข้างหน้า
<laughs> ครับ อ่า
สีผลไม้สดๆ
ครับ
จัดเรียงมาอย่างดีต้องเอาไว้ข้างหน้าเพราะว่าอะไรเราจะได้เดินมาอยู่ตรงนั้น
อ่า อืม
และอย่างของที่เป็นเขาเรียกว่า daily product
ครับ
ของกินของใช้ที่ต้องใช้ประจำวันอย่างเงี้ย
อ่า เอานมไข่แล้วแต่
พวกนมไข่แล้วนะเขาจะไว้ลึกๆเพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะได้เดินผ่านสินค้าหลายๆอย่างเข้าไป
อืมให้เดินผ่าน อืม
เนี่ยพอเราเราถอยออกมาปุ๊บใช่ไหมแล้วพอมองเข้าไปเราจะเห็นว่าเฮ้ยสิ่งหลายๆอย่างที่มันอยู่รอบตัวมันไม่ได้เกิดจากกลไกธรรมชาตินะบางอย่างมันมีคนวางแผน
ครับ อืม
ดึงเงินออกจากกระเป๋าเรามากขึ้นมันกลายว่าเฮ้ยเรามีสติมากขึ้น
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้ก็ พอจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะเมียผมก็จะบอกว่าพี่แบงค์ไปเอารถเข็นไว้หน่อยเราก็เป็นข้าทาสบริวารเหมือนทาสแมวที่ทาสเมีย
ครับ <laughs> ตามไปตึ๊ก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 เดินไปเข็น
<laughs> ก็เอารถเข็นนะทาสก็แบบไปคราวนี้พอเมียบอกว่าเอารถเข็นผมแบบสะดุดเพราะว่าทุกทุกครั้งที่มี list รายการสินค้าของในรถเข็นตอนที่มันไปจ่ายที่เคาน์เตอร์มันเยอะกว่า
อืม
list รายการสินค้าทุกครั้ง
มันมันเกิน list
ผมเลยเอาตะกร้า
อ๋อ จะได้พอซื้อพอประมาณ
อ่าซื้อพอประมาณ
หยิบแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าเห็นแล้วเยอะละ
<laughs> อะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออ
แบบใช้ชีวิตแบบว่าลองลองอย่างเงี้ยครับลองลองถอยออกมา
เออ
มีความสุขกับกิจกรรมธรรมดาที่เราทำ
ครับ
นะครับผมคิดว่าเออมันก็สนุกอีกแบบนึง
อืม
นี่เดี๋ยวไอ้บทความเรื่องนี้เดี๋ยวผมเขียนมามีสิบอย่างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดึงเงินออกจากกระเป๋าเราเดี๋ยวลองไปตามอ่านกันอีกทีนึง
อ่า ได้ถ้ามีโอกาสเราอาจจะมาพูดคุยกันในเรื่องบทความนั้นด้วยก็ได้นะแล้วเรามามองกันอีกมุมหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่
ที่ว่าใช้ชีวิตจะเป็นยังไงนะครับนี่ก็คือเรื่องราวหัวข้อสำหรับวันนี้นะครับว่าจริงๆแล้วความสุขมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่แค่เงิน
ครับ
ทีเดียว
อืม
อาจจะอยู่จากมุมมองสิ่งที่เราทำปกตินี่แหละขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นมันหรือเปล่าว่าความสุขเล็กๆน้อยๆของมันเราสามารถเก็บ เกี่ยวมันมาได้ในแต่ละวันมากน้อยแค่ไหน
ครับ
บางทีอาจต้องรอถึงโอ้โห เงินเดือนนะวันที่ยี่สิบห้าหรือสามสิบเนี่ยโอ้โหมันนานกันนะ
สุกสุกวันที่ยี่สิบสี่
เออ
แต่ยี่สิบห้าก็ไม่สุกแล้วพอเงินมาเพราะมันหมดทันที
อ๋อมันโดนตัด แต่ค่าบ้านค่ารถชีวิตชีวิตมีคุณค่าไงพี่
ใช่
ค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟอ่าเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของความสุขที่แต่ละคนก็ลองไปมองลองไปค้นหากันดูแล้วกันว่าชีวิตของแต่ละท่านในขณะนี้มีความสุขอะไรบ้างเล็กน้อยถ้ามีความคิดอะไรดีก็มาแชร์กันได้นะครับว่าความสุขที่ทุกท่านเจออยู่มันเป็นอะไรบ้างที่เป็นความสุขแท้ๆแบบนี้นะครับวันนี้เพชรและพี่แบงค์นะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ